กล่าวสวัสดี
เยาวชนทุกคนทุกท่าน
และคุณก็อยู่กับผม
จะ
เงาสิ่ง
และ ที่
เรา
จะ
ทำ
กัน
วัน
นี้
นั้น
ก็
คือ
งั้นขอให้พวกมึงทำแบบนี้จบคลิปเลยแล้วกันกูอยากรู้ที่น้ำหนักพวกมึงจะทำได้เปล่า
กู
ขอ
ปะ
ติ
เสธ
และสิ่งที่เราจะทำกันวันนี้นั่นก็คือมาราธอนไป Conqueror 30 ดาวซึ่งตอนนี้เรามีอยู่25เราต้องการอีกแค่5เท่านั้นซึ่งเวลาที่เราเริ่มเนี่ยก็คือตอน6 โมงเช้าผมอยากให้คุณผู้ชมนับว่าเราใช้กี่ชั่วโมงถึงจะได้5ดาวใช้กี่เกมถึงจะได้5ดาวประมาณนั้น
และก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ผมจะมาราธอน <laughs> ไป Supreme ต่อจ้ะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจัดไปเลยเกมแรกเราเล่นเป็นแกลก
ดึงวิญญาณ
ดึงจนย่าน
ดึงงูจงอ้าง
บางครั้งถ้าไม่มีไอเดียก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
ผ่านไปเกือบ6 นาทีไม่มีจังหวะดึงสวยๆเลยเพิ่งมามีจังหวะนี้แหละเขาเรียกว่า solo queue ได้เปล่าวะ
โอ้ยดึงมาดูดขนาดนี้ยังไงก็โซโล่
ลิงบอกกูโมโหแล้วนะ
และอีกหนึ่งจังหวะก็ยังเป็นฟลอเรนติโนฮาวดึงดึงโดโดโดดึงด่างด่างโดย ใช่ไหม
แล้วทำไมน้อนฉีไม่มีเพลงกับเขาบ้างวะ
มันก็จะเป็น feel แบบว่าผลักนะผลักนะอยากเข้ามาใกล้ผลักนะผลักนะอยากเข้ามาใกล้นี่ว่ามันไม่ค่อยน่า work เท่าไหร่นะเพื่อน
คิดสภาพอาญาดิขอขี่หน่อยนะคะ
เดี๋ยวนะอาญางถือว่าโอเคแต่ถ้ามันเป็นซิปละมึง
โอ้กูไม่น่าพูดถึงเลยให้ตายเหอะ
โคตรแย่
ส่วนเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากผู้รับเคราะห์ส่วนมากจะเป็นฟลอเรนตินี ช็อตแบบนี้เรียก solo queue ได้ปะเนี่ย
ประธานโทษนะคุณพี่มึงไม่ได้ฆ่า
แต่ในท้ายที่สุดก็สามารถชนะได้แบบ easy ดิจิตอลเอใจแบน
มันเป็นความรู้สึก feeling ที่โคตรกูดเลยเวลาที่เล่นเดวลไม่สิมึงในเกมนี่มึงแกลกนี่หว่าเวลาที่เล่นแกลกแล้วดึงโดนดึงโดนสร้างจังหวะให้เพื่อนได้โอ้ย
เดซิเดส2 A 4ดาวแรกมาและขาดอีก4ดาวโอ้ยแบบนี้ไปถึง7 โมงก็เสร็จแล้วมั้ง
แหมพูดเหมือนเห็นอนาคตกูใบ้ให้เลยว่า5 โมงเย็น
โถยสารยามแค่5ดาวเล่นจาก6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
กูเคยนะ
เกมต่อมาแล้วก็ยังเล่นเป็นแกล็กเหมือนเดิมจังหวะดึงสวยๆให้อีเอมาปั่น
เอ๋บอกสะบัดบ๊อบเลยคุณพี่ค่ะ
ผมให้คาเฟนี่ล่อไว้เพื่อที่จะดึงไวโอเลตมาดูดเอ้ยไม่สิกูยังไม่มีดูดดึงมันมากเลยดอเด็กมันไม่มีคำอื่นเลยหรือไงวะ
ดึงมันแรก
โอ้ใช่ดอเด็กเหมือนกันดึงมาแดกไม่ค่อยหยาบเท่าไหร่แต่ก็ไม่สุภาพมากๆของกูมันกอไก่
แม้ชื่อมึงยังชื่อแกรกเลย และถ้าเปลี่ยนชื่อฮีโร่ทั้งหมดอ่ะเป็นกอไก่อ่ะ
โอ้ยสายยำกูโล่งใจหน่อยไม่ใช่หอหีบ
ไม่ได้ นั้นฉีกูโดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลย
เออว่ะ
มั่งจะเป็นกากากาเลยนะ
นาตยาเหรอ
กิฟ
อันนี้น่าจะเป็นซิป
ไม่ใช่วิปต่างหากล่ะ
กะกวด
เดี๋ยวอะไรนะตะกรวด
สจวดในสารยำและสุดท้ายเกมที่2ก็สามารถชนะได้แบบ easy แบบนี้ไม่ถึง7 โมงเย็นก็ได้แล้วมั้ง5ดาวเนี่ย
เดี๋ยว7 โมงเช้าสารยาม7 โมงเย็นมันก็1 ทุ่มเลย
ไม่กูหมายถึง7 โมงเย็นจริงๆอ่ะไม่น่าจะถึง1 ทุ่มหรอกมั้งน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เนี่ยเหลือแค่ชนะติดต่อกัน2 ตาก็ได้แล้วเนี่ยโอ๊ยดิดูอีสิตอนนี้เพิ่ง6:43เอง
บอกแล้วไงเวลาเล่นแก๊กเล่น roam แล้วเพื่อนเล่นได้โคตรรู้สึกดีแต่เกมไหนเพื่อนเล่นไม่ได้หรือเราเล่นไม่ได้เองมั่งกูไม่น่าเล่นเลย roam
แหมกูบอกเลยนะไม่ขึ้นหรอกมึงไม่ใช่เมนลม
อย่าเพิ่งดูถูกกูดึงแม่นมาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพา อย่าง
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา <laughs> กูตายเสียงนี้กูตาย
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง โอ้ หมดทุกอย่างเลยกู <laughs> ขึ้นเสียงสูงไม่ค่อยได้วะ <laughs> ลืมขายก็ไม่เป็นไรเราอินดี้
เกมต่อมามันน่าเสียใจชะมัดเพราะว่าแกล้งโดนแบนแล้วก็เลยต้องมาเล่นเทนความจริงอยากเล่นเอนโซแหละแต่กดหาเอนโซไม่เจอ
โอ้ยพี่ชายทำเป็นเล่นไปนี่มันเทนซีซั่น2สุดยอด skin rare ในตำนานที่ผู้เล่นส่วนน้อยถึงจะมีนะพี่ชาย
แต่พวกเราไม่ชอบเพราะว่า มันไม่ใช่สีเขียว
มันไม่ใช่สีเขียว
แลหรือไม่แลช่างมั่งขอแค่ไม่ใช่สีเขียวฉันก็ไม่ชอบอยู่ดีแล้วและเป็นตัวละครที่ฉันไม่ค่อยเล่นด้วย
ก็ถึงได้บอกไงจะฝืนเล่น roam ไปทำไมวะมึงก็รู้ดิพวกเราไม่ใช่ main roam main roam ต้องใช้หัวสมองในการเดินเกมทำนั่นทำนี่แบบโซนนั่นโซนนี่ใช้หัวสมองเยอะพวกเรามันสายแบบ burst damage อยู่เนาะแบบตุ้มตุ้มตุ้มมีจังหวะยิงยิงมีจังหวะเข้าตาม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 ตายก็ไม่เป็นไรจบแค่นั้น อันนี้กูแพร่มยาวเกินไปปะเนี่ย
มึงอึดอัดแหละ
ไว้เล่น roam แล้วมันไม่ work นะเดี๋ยวมึงเจอสลิมกูบอกไว้ก่อน
แล้วถ้าสลิมมันไม่ work อะ
ก็จะเล่นสลิมต่ออยู่ดีลูกบ้าตัวมาช่วงนี้ไม่แคร์
แหมไอ้พ่อโนม carry ตัวอื่นๆดีๆเยอะแยะมาเล่นได้เหยิน
มึงรอก่อนถ้าวันไหน roam มึงพลาดเมื่อไหร่แล้วก็มึงเจอกระต่ายคลั่งแน
แต่ก่อนอื่นก่อนใดเลยเกลียดชะมัดเลยไฮโนไฮโลเนี่ยเจอมั่งเกือบทุกตาพอจะตายก็
่
warp หนีส่วนได้รักษาระยะ
บ่อยมันก็ปาปิ้วปิ้วชึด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 
น่ารำคาญมากๆเออว่ะ
มึงก็แบนสิ
แล้วถ้าเพื่อนอยากเล่นน่ะ
เออว่ะ
เรื่องนั้นช่างมันก่อนถึงจะเป็นตัวเราที่ไม่ค่อยถนัดแต่สุดท้ายเราก็สามารถชนะได้แบบสวยงามใช่ไหมนี่โอเคสวยงามและแน่นอน
พูด easy ไม่ได้เพราะสกอร์ไม่ห่าง
ปกตินิสัยพวกเราเดี๋ยวถ้าเจอฝ่ายตรงข้ามแบบแอ๊กแอ๊กหน่อยนี่เราไปตายในบ่อโชว์เลยนะน่ะช็อตเมื่อกี้
อันนี้บอกไว้ก่อนนะส่วนมากจะเป็น main offlane ที่ไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันโอ้ยทำทรงแล้วมึงอ่ะเดี๋ยวจะพวกกูชนะแล้วเดี๋ยวกูเข้าไป warp ในบ้านมากเลยเท่ แจม
สุดๆ
แต่ถ้าสมมุติแพ้ขึ้นมาแล้วมั่งเข้ามา warp ในบ้านตูมึงรีบกดเลยเกมหน้าเจอกันสายยำ
ผู้เล่นไทยโดยเฉลี่ยก็ประมาณนี้แหละมั้งเอ้านี่เรายังมีความเป็นเด็กหัวเกรียนอยู่ในตัวอยู่เหรอ
ทุกคนย่อมมีความเป็นเด็กในตัวเสมอ
เช่นอยากได้ของเล่นอย่างเงี้ย
ก็มีความเป็นเด็กในตัว
อยากทำอะไรแผงๆ
ก็ความเป็นเด็กในตัวอีกเช่นเคย
อยากเป็นเจ้าบ่าวของครูคณิต
เอว
อิ้ว
และแล้วเกมต่อมาแล้วก็แพ้แบบราบคาบ ลาบแบบมั่งถ้าไม่มีให้กูเคี้ยวเลยมึงสับป๊อปป๊อปป๊อปป๊อจากหมูสับเนื้อสับมั่งกลายเป็นโจ๊กเลยกูไม่ต้องเคี้ยวเลยทีเดียว
แปลว่ายับยุยี่พอสมควรเลยนะเนี่ย
ยับไม่ยับกูไม่โดน report ก็บุญหัวและตายเนี่ยดึงใครไม่โดนเลยดึงโดนแต่แทงมากเอ้ย 3.8
งั้นก็ได้เวลาที่ตูต้องโชว์ของแล้วป้า
ถ้ามึงอยากเล่นขนาดนั้นมึงเล่นไปเลยสลิมของมึงนะ
เอาละครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเตรียมจับตาและจับตุ๊ดของคุณดีๆเพราะหลังจากนี้จะถึงเวลาที่กระต่าย คลั่งต้องเฉิดฉายเตรียมพบกับยอดตำนานของช่องเรา สลิม
ไล่สายหยาบนี่พูดผิดมากไม่แก่
ถนัดแก้แต่ผ้าคนคนเนี้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์กระต่ายคลั่ง
มีคำถามหนึ่งมึงชอบเล่นกระต่ายแล้วทำไมมึงไม่เก็บเม็ดวะ
เอาจริงๆกระต่ายมันเป็นฮีโร่ที่เก่ง late game ไงมันเก่ง late game มากๆส่วนตัวผมเป็น
ผู้เล่นใจร้อนอ่ะ
เราก็ต้องการที่จะแบบพึบฟับยิงจับจับโจเนี่ยไอช็อตเมื่อกี้เดินเข้าไปยิงโจ๊กเกอร์มันสมควรปะล่ะแล้วช็อตตายโง่ๆก็มีจะเรียกว่าโง่ไม่ได้สิเน็ตเทียวมันแบบตุ้มตามแล้วมาบูมเลยอะ
อาเตเขาล็อกให้
ล็อกให้แบบนี้ก็สวยสิครับยิงไปกังวลไปโอ้โห skill 2มันจะมาก่อนหรือเปล่าเอ่ย
เดี๋ยวนะมึงเอากระต่ายมายืนเลนชนกับโจ๊กเกอร์
บ้านน้องจอกก็เล่นกันแบบนี้แหละ
จริงเหรอวะ
ฮีโร่อ่ะบางคนเขาบอกไอ้เก่ง late game เก่งต้นเกม แล้วถ้าเราเก่งอ่ะผู้เล่นมันเก่งมันไม่ต้องรอ late game ต้นเกมหรอกเช่นผมเนี่ยไม่สนอะไรทั้งสิ้นไล่ยิงไปแบบเนี้ย
ไม่สนไม่สนไม่แคร์ I want to skill
score kill skill kill บ้าอะไรล่ะ
มากไม่มีหลักการอะไรเลยนี่หว่า
ก็สมกับเป็นช่องเราดีนะ
และสำหรับใครที่มีคำถามนะครับผมพี่เล่นกระต่ายแบบนี้เล่นตัวอื่นดีกว่าไหมเล่นตัวอื่นดีกว่า <laughs> กูตอบแบบนี้เลยเล่นตัวอื่นดีกว่าเยอะ
เอากระต่ายมันเพิ่งได้บัฟมาเนี่ย
ใช่ครับผมกระต่ายเพิ่งได้ buff มานะครับผมก็คือ buff ที่ว่ากระโดดไปปาหอกไปได้อะไรประมาณนี้แต่ผมลองใช้จริงแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยช่างมากพูดไปเสียเวลาเอาเวลามาซอยป้อมดีกว่าเรียบร้อยเกมแรกก็สามารถชนะไปได้แบบ เดี๋ยว easy เหรอ
บวกยับตั้งแต่ต้นจนจบมั่งคิว4
เฮ้ยคนเราอย่าตัดสินกันที่สกอร์ <laughs> กูพูดบ้าอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าอย่างน้อยก็สามารถชนะได้ดาวที่27เรามาแล้ว28ก็ใกล้มาแล้วดังนั้นชนะอีก2เกมรวดเดียวโหขึ้น30ดาวเห็นไหมมัวแต่ไปเล่น roam อะไรไร้สาระดูนี่ก็แต่กูทำ damage ได้น้อยอย่างวะ
เอาแล้วมึงเล่นเจอกับฮายาเตะของแข็งไง
โอ้ยเขาก็บอกพี่ครับถอยนะครับสู้หายาเตะไม่ได้หรอกครับพี่มันแค่สลิมไม่เฉยนะครับพี่สู้หายาเตะไม่ได้หรอกโอ้ยโอ้ยใช่ครับผมสู้เขาไม่ได้จริงครับผมสู้หายาเตะไม่ได้เลยไม่ควรบวกเลยนะ อุ้ยปลาหอกไปโดนแบบนี้มันจบนะครับพี่แต่โทษทีมีดวงมาด้วย <laughs> มีดวงมาด้วยขี้ไม่แตกเมื่อกี้กูนี่แหละแตก
ไอตอนบวกมึงคิดอะไรอยู่วะเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าถ้าสู้ได้ก็สู้วะถ้าสู้ไม่ได้ก็ช่างมันจะสั่นแล้วแหน่ขี้แตกไงอยู่ๆก็มีดวงใช่ไหมล่ะฮายาเตะ นี่ช็อตเมื่อกี้ตูได้คิวยังไงก็ยังงงอยู่เนี่ย
มากเลยคนมาดูเอาฝีมือก็บอกเลยว่าไม่มีหรอกมีแต่ดวงวันนี้มึงเดินขาไหนออกจากบ้านเนี่ย
น่าจะขาหลังว่ะ
บวกไว้ก่อนพ่อสอนไว้นี่ผู้เล่นต้นเกม <laughs> ถึงจะเล่นตัว late game ก็บวกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ยังไม่5 นาทีแล้วไงก็ใจมันมาแล้วเนอะเรียบร้อยได้ทั้งป้อมได้ทั้งคน สมเป็นผู้เล่นมืออาชีพ
ชีพจรขาดช่วงสิไม่ว่า
นี่มันไปดื่มอะไรมาวะ
ก็เครื่องดื่ม <laughs> ลิ้นก็เครื่องดื่มชูกำลังยายสีของโคตรดีที่ไม่มีอย.มาด้วย
ไม่อร่อย
ถุยองค์กรบริหารส่วนตำบลฮะเดี๋ยว
เป็นองค์กรบริหารไอ้ผลิต กูไปหนักแล้วได้ในชีวิต
ล่าสุดหลงเสียงตัวละครไปแล้วด้วย
ก็กูพากผิดแล้วกูหาตัวเองอะมึงจะให้กูหาเป็นเสียง character ตัวนั้นได้ไงวะแต่ มันก็จังหวะมันห่าวใครบอกอยู่ในป้อมมัน safe zone ว่าเจ้าหยุดโน่นละหายาเต้ โคตรคลั่งผมเล่นกระต่ายโคตรคลั่งบอกไว้ก่อนเล่นยังกระฉี่เลย
เนี่ยที่บ้านเห็นมะพร้าวไม่ได้เนี่ยจับขูดอย่างเดียวเลยนะกระต่ายคลั่งเนี่ย
นั่นมันกระต่ายขูดมะพร้าว อุ้ยแต่เดี๋ยวนะเด็กทุกวันนี้รู้จักกระต่ายขูดมะพร้าววะ
โอ้ยเขาฉลาดกว่าพวกเราเยอะเขารู้อยู่แล้วแหละ
แต่ก่อนบ้านผมจะทำของหวานที่ก็เป็นมะพร้าวมาผ่านั่งขูดผมก็นั่งขูดอยู่แล้วนั่นเปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนท่าอีกทั้งเหน็บจะกงเหน็บจะกินแต่ตอนนี้ขอกินอลิสก่อนเลยละกันนะเนี่ยจังหวะเมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นเป็นยึกยักยึกยักใช่ไหมมันเป็นการอัปเดตมาใหม่ซึ่งสามารถกระโดดและปาหอกได้แต่ก็อย่างว่าแหละ มันยึกยักอ่ะ มันไม่ smooth ดังนั้นผมเลยไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากแต่จังหวะนี้ก็ triple kill สวยๆไปเลยจ้า
ชมแต่ตัวเองชม mage กับ roam บ้างเนอะ
อย่างน้อยก็ชมในใจไงไม่จำเป็นต้องพูดออกมาก็ได้ปะแค่ชมในใจก็พอแล้วสวยมากก็เดี๋ยวนะกูชมในใจนี่ไม่เป็นไรเฮ้ยจังหวะยิงยิงยิงรักษาระยะห่างก็จริงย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 ิงโอ้กระต่ายคลั่งกระต่ายคลั่งวัดคลั่งมากเลยถ้าไม่เสียดาย flicker เดี๋ยวผมตามไปแล้ว
เดี๋ยวนะสมศักดิ์ปกติ มันเล่นกันแบบนี้หรือว่าตัว late game เนี่ย
มึงอย่าเรียกว่าตัว late game เล่นกันแบบนี้เลย carry เขาเล่นกันแบบนี้เหรอ
เอาแล้วโมแต่กลัวเมื่อไหร่จะได้ยิงวะจริงปะถ้าโมแต่กลัวเมื่อไหร่จะได้ยิงนี่กูยืนอยู่แนวหน้าเลยเนี่ยมาคำเฮีย มาเลย
โอ้มันคิวไป14แล้วนะ
แต่มันก็ตายไปเกินครึ่งโหลแล้วนะ
เนี่ยไอ้พวกเราก็มัวแต่ไปนับสกอร์ไง
อ๋องั้น score kill ไม่ต้องนับด้วยใช่ไหม
นับสิ
ตายล่ะ
ไม่นับ
ไอเด็กเวนี่เอาแต่ใจชิบเป้งเลย
คนดูใหม่ที่กดเข้ามาดูแบบโอ้ยไอ้หมอนี่น่าจะเป็นแนวทางในการเล่นสลิมได้ว่าดูมันหน่อยแล้วกันความเป็นจริงไม่มี
สลิมยืนหน้าแท้งเลยดูอยู่เนาะ
คนอื่นเขาพากันยิงปงยิงป้อมนี่ผมก็ยิงป้อมมาเลยเดี๋ยวกลัวแพ้ และสุดท้ายเกมนี้ก็สามารถชนะไปได้แบบนี้สู่ easy เหรอ
เดี๋ยวนะสมเกียรติทำไม footage ด้านหลังเรามันยาวเกือบ10 นาทีเลยวะ
ฮะ เป็นไปได้ไงวะเดี๋ยวกูดูแป๊บหนึ่งเอ้า ไอ้ทำไมมันยาวขนาดนั้นวะน่ะ เนี่ยเราเหลือแค่ดาวเดียวเนี่ยไม่ถึงดาวด้วยซ้ำมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะ อย่าเมเตกุดาไซอย่าบอกนะคะ อย่าบอกหนูนะคะว่า
กูละเกลียดเด็กเซนดีแบบพวกมึงจริงๆเลยให้ตายเหอะเรียบร้อยกระต่ายคลั่ง อยู่ในโหมดหงอซะแล้ว
ยาชูกำลังตายายสีของโคตรดีแต่ไม่มีอย.ท่าทางจะหมดฤทธิ์แล้วว่ะ
อุ้ยเตงมันก็ไม่ไหวปะฝ่ายตรงข้ามมันมีแบทแมนอ่ะจะให้หนูทำไงล่ะพี่ขา แล้ว roam ของหนูคือแม็กซ์ไง <laughs> กูคิดสภาพไม่ออกเลยกูจะยืนยังไง คิดถึงแกลกเหลือ
เกิน
อ่ะยิงไม่ดีโทษโลมโทษเมดซะแล้ว
เพราะผมยังมีความเป็นเด็กในตัวไง
มึงนี่มีข้ออ้างสำหรับทุกอย่างจริง
เกมต่อมานะครับผมต้องเผชิญหน้ากันกับแวนเฮลซิงนะครับผมหลุดแบนมาคราวนี้บอกเลยไม่น่าจะไหวหรอกมั้งตู นั่นมันหลับสำหรับความคิดสำหรับพวกขี้แพ้ต่างหากเลย <laughs> กระต่ายข้างไม่สนใจรุ่นไม่สนใจอะไรอยู่แล้วบวกได้ก็บวกบวกไม่ได้ก็บวกจังหวะนี้ดูยังไงตูก็ตายไม่น่ารอดหรอกตายแน่ๆตายแน่ๆตายแน่แม่จ๋าแต่กูรอดฮาว ฮาว
ได้ไงวะน่ะ
ดูดันไม่เกรงใจใครโตโร่ยืนเฝ้าป้อมใช่ไหมไม่ให้ตูไปตีป้อมใช่ไหมได้แป๊บหนึ่ง <laughs> ตีป้อมเสร็จแล้วมึงต่อละโตโร่
มาให้หมดเลยไฮลงไฮโลไฮโนไฮอะไรก็มาเหลือแค่ไฮอภาพรและนครสวรรค์และเชฟมาให้หลอด
ดวงคนจะไม่ตายอะเนาะ
และเกมเหมือนพลิกๆนะเนี่ย
เกมหมูหมูหรือเกมเผ็ดๆล่ะกูไม่รู้ว่าจะต้องต่ออันไหนดีแต่ตอนนี้ก็แลดูเหมือนพริกจริงแหละโตโร่โดดเข้ามาแบบนี้ก็เสร็จพี่สิคะไฮลงไฮโลมาสวนแบบนี้ก็โดนคืนสิคะโดนกันให้หมดเรียบร้อย quad kill
ทำได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันยิงไปงั้น
<laughs> ดีที่มี ulti ดีแหลกอะ
และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นหลุดเกมดีที่เกมมันจบแล้วกดเข้ามาเนี่ย
ดีที่ชนะและไม่โดน report ด้วยแต่คะแนนมันแอบน้อยไปนะ
quad kill เลยอะ quad kill เลยพี่น้องบ่าวเว้ย
แต่จริงๆนะกูเริ่มเหม็นหน้าไฮโนไฮโลมากๆแล้วตอนเนี้ย
ไม่ว่าจะไปที่ไหนเมื่อไหร่ ผมก็จะเจอหน้าชายคนนี้ตลอด บักไฮโนบักไฮโลนี่แหละมันแรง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 มากๆแรงจนน่าเกลียดเลยให้ตายเหอะถ้าจะแบนก็แบบมันมีตัวอื่นที่ดีกว่าเข้าใจปะเตง ว่าแต่เกมนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อแพ้ไง <laughs> แพ้ไงโอเค get ละ
มึงภาคไม่สนใจอะไรบนหน้าจอมึงเลยเหรอเนี่ย
แล้วก็แพ้ไง <laughs> เหลือ27ดาวแล้ว <laughs> เอ้ยเวนเอ้ยค่าศูนย์ตายค่าความอัปยศขั้นสูงสุด
เกมต่อมาเป็นไงครับคุณ
เรียกผมว่าโปร ปักเรียบร้อยเป็นไงโปรแบบโปรเลยล่ะไม่ใช่ pro player นะแต่แบบกูโปรเลยแหละเจอหอกล็อกเป้าตูน้ำตาไหลกันทุกตัว
โหโคตรเท่ฆ่าได้แถม โอ เคคิดอีกทีไม่น่ารอดแล้วแหละ
เจอเอลสุพอทนนะเจอเตียวเซียนกูพอเลยจะหลบยังไงวะ
ฟิกก็ไม่มาโดดก็ไม่มีชีวิตดีๆลงตัวนะที่ศรีสะเกษ
มันจะสีสกงสีสะเกตอะไรตอนนี้เลียวมามันสีหูกูอยู่เนี่ยให้ตายเหอะเกมตอนนี้คือแบบตามมากตามสุดๆป้อมบนกับป้อมกลางแตกไปแล้วเหลือแค่ป้อมกลางยังไม่แตกกูรีบพากไปหน่อยได้อีกสักพักก็แตกเอาเป็นว่าป้อมบนกับป้อมกลางแตกเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ป้อมล่าง
ทำไงดีครับคุณชาคิด
เกมตามแบบนี้ก็บวกต่อสิครับ
การแก้เกมโคตรที่จะดี
ถ้าเราได้ Dark ตัวนี้เกมเปลี่ยนนะครับ
แต่เราไม่ได้ดิสิเน้นยิงเอา
กูมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ดึงหนูมาทำไมครับพี่ดึงหนูมายิงเพื่อนพี่เหรอคะแบบนี้ก็ได้นะเจงเรียบร้อย
เตียวเซียนไว้ก่อนตอนนี้เอาไว้ตัวนี้ก่อนมันน่ารำคาญเหลือเกินเอากูปาหอกไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวป้อมหน้าสุดเขายังไม่แตกอีกเหรอ
เออว่ะแม่งอยู่ครบเกือบทุกป้อมเลยนี่ว่ะ
แต่จังหวะเมื่อกี้เราก็ดันจนได้ป้อมในเขามาแล้วไงป้อมกลางอ่ะแล้ว
ตอนนี้ได้เลียวมาด้วยเมื่อกี้มึงเอาอะไรมาแทง
หูกู เฮ้ยทำไมคำพูดมาสามแง่18ง่อม ลิ้นพันกัน <laughs> และสุดท้ายเขาก็ได้ God Slayer ไปด้วย
เหตุการณ์บ้าบออะไรวะเนี่ยสลับสับเปลี่ยนไปมาเหลือเกิน
เกมนี้มันมากผัดกันลุกผัดกันรับเฮ้ยเป็นอะไรของกูวะนี่คำพูดตูไม่ดีหรือหัวคิดมันปรีไปแบบนั้นเองแต่อย่างน้อยถ้าเรายังไม่แพ้ก็คือเรายังไม่แพ้แต่ถ้าเราแพ้แล้วคือเราแพ้แต่ตอนนี้เรายังไม่แพ้ไงแล้วฝ่ายตรงข้ามตายสี่แบบนี้ขึ้นป้อมทีเดียวจบจ้า ยิงป้อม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 เฮ้อ สุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบ This is too easy อะนะ
แม้ปากบอก easy นิ้วชี้พี่นี่สั่นพึบๆเลยนะ
อากาศมันเย็น
เย็นหอกอะไรว่า30 องศาง่ามตูดกูนี่เปียกเลย
แล้วประเด็นคือได้ MVP ด้วยนะ ไม่รู้ได้ยังไงเหมือนกันแต่ได้ก็คือได้แหละดาวที่28มาแล้วจ้าเหลืออีก2ดาวเท่านั้นหนุบหนุบกรุบกรุบ
เกมต่อไป
วันนี้มันห้าวจริงๆนะเมื่อเทียบกับคลิปก่อนหน้านี้แล้วอะ
แล้วเกมนี้มีน้อนฉี่ด้วยน้อนฉี่สุดน่ารักของเขาโอ้ยน้อนฉี่ใน first blood ด้วยสมกับเป็นน้อนฉี่มาแล้วจ้า
ไฮโลมึงตาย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 โอ้ยน้องฉี่ double kill เก่งมากลูกแม่ไอ้ลูกพ่อสิเฮ้ยล่าสุดกูจะไม่ใช่ผู้ชายแล้ว
ยิงใครจะเตะใครเตะตายเหลือไฮโล
ตัวที่ตกเกลียดอันดับต้นต้นของเกม กัดฟันยิงเลยต้นเกมยิงเบาๆแต่ก็ยังยิงอยู่ไง
คนอย่างมึงไม่สนต้นเกม late game หรอก
อัจฉริยะที่แท้จริงเขาไม่สนเวลาหรอกดังนั้นอยู่ที่ไหนมันก็ยังเป็นอัจฉริยะ มึงตายไฮยเต้
เรียบร้อย เอ้า มันมีกี่ carry วะเนี่ย
ไฮยาเตะ off เอลซูเลน
โอ้ยเอลสัวของหวานกรุบเลยเจอเป็นไงท่าใหม่กระโดดปาหอกใครบอกว่าสลิมโซโล่เอลสูไม่ได้วะ ทำไมจะโซโล่ไม่ได้ละเจ๊งแตก
ไอ้กระโดดปลาหอกนี่ถือมีประโยชน์ไหมเนี่ย
มันมีประโยชน์ไหมไม่รู้แต่ถามว่าเท่ไหมมันเท่แต่มันรู้สึกจะเสียจังหวะไปนิดนึงก็เลยไม่ชอบอ่ะแต่ถามว่าเท่ไหมเท่ เท่ไม่มีจะรับประทานเหมือนเฟสเฟ่สมัยก่อนเลยพูดแล้วคิดถึงเฟสเฟ่อ่ะ <laughs> bye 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 ตายหาซะ
มันดีจริงๆก็ได้ตรวจเยี่ยวมันหน่อยเปล่า
อย่าทำผมเลยพี่ในพุ่มนี้ไม่มีคนนะพี่พี่มาเลยพี่พี่มาเลย
จัดการเลยซีเนตเทียเอาไปคนละตัวสวยซีเนต
อ้าวเฮ้ยซีเนตเทียมึงไม่เอาตัวนี้ไปหรอกเหรอ
มันดีจริงนะเนี่ยบอกไว้ก่อน
15 นาที
ณเวลานี้พี่คือ God
หูเอลสูมันยังยิงแรง
ไปไหนได้แต่ who care วะโตโร่ who care มันเรียบร้อย double kill
โอ้โหจะ20 นาทีแล้วมันยังไม่แผ่วเลยนะเนี่ย
คนดูครับแจ้งตำรวจตรวจเยี่ยวมันที
เมื่อเรากด skill หนึ่งครั้งตอนกระโดดนะครับผมมันจะเป็นการ slow นั่นเองซึ่ง ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะมันเสียจังหวะผมก็เลยไม่ค่อยชอบ
มึงนี่ขี้แอนตี้ชะมัดเลย
และขี้เหม็นไว้ก่อนบอกไว้ด้วย
เคเลยเตง
จริงๆจบมาจบได้แต่ตอนนี้ขอให้ไฮโน่นี่ก่อนหมั่นเขี้ยวเป็นการส่วนตัวไฮโน่โบบาลอนฟอร์เรนเงี้ยมันให้ถูกแล้วก็มันตุ๊บตุ๊บตุ๊บสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบ This is too easy นะแต่งก็
อันนี้กูจริงจังนะกูว่ามันเสพ
ดาวที่29มาแล้วเว้ยเหลือดาวเดียวเว้ย
เอาว่ะเหลือดาวเดียว
ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของผมผมบอกว่าสลิมของผมมันโนหนึ่งเขาเรียกว่าราชา carry แต่ตัดไปที่เกมต่อมากูมั่งได้เล่น mage <laughs> ลาก่อนสลิม
ไปไกลๆสมแล้วมั่งจับปุ๊บดีดปั๊บ
ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยจับปุ๊บดีดปั๊บกูมั่งคิดมุกไม่ออก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โค้ดพิพากับอิลูเมียสปัดบ๊อบและคุณนายสปัดบ๊อบ
เอาล่าสุดภาคเป็นอิลูเมียได้ด้วย ตอนมึงป่วยนี่มึงเก็บพลังงานไว้ขนาดไหนวะเนี่ย
สมศักดิ์มันจะ20 นาทีแล้วสมศักดิ์เราทำงานกันขนาดนี้ได้ไงวะมันเท่ากับ2คลิปของเราเลยนะเนี่ย
ปกติเสียงเราจะหมดช่วง 7-8 นาทีเสียงก็หมดแล้วแล้วกูดีดอะไรวะเนี่ย
และสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับคอมเมนต์ไว้เลยว่า กูดีดอะไรเนี่ย
จบคลิปนี้กูว่าตำรวจลงแน่ๆยังไงก็ลง
โดยส่วนตัวแล้วดิฉันนั้นไม่ค่อยชอบหน้าไฮโน่เลยช่วงนี้ยิ่งได้ skin ใหม่มาคู่กับดอเลียคิดว่ามันเฟี้ยวขนาดนั้นเลยหรือไงจัดไปโตโล่1 EA
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
เฮ้อโตโลเอ็กซิคิวสินะ
ดีกว่าอาญาเอ็กคิวอ่ะ
ตัวแม่ตัวมัมจะเดินทุกคนหลบไปค่ะ
บนล่างไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดมาสิฮะตาเอกมาสิคะ
โทษทีนะเลียวมาช่วยไว้ไม่ตอนแต่หูแคร์วะ
เฮ้ยสมเกียรติใครเคาะประตูวะ
อย่าเปิดนะพี่ผมกับและยายสีเป็นสายตำรวจ
ทำอะไรอยู่ล่าง
กันเยอะแยะฮะเดินใส่แบบนี้เลยค่ะเมดเขาเล่นกันแบบนี้ค่ะพี่ปะนึกเฮ้ยปะนึกอะไรล่ะปะหมึก
พูดผิดแล้วไงตัวแม่ไม่แคร์
อิลูเมียพันช์
เรียบร้อย execute ไม่ทันในสายยำตัวรู้ <laughs> และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบ This is too easy นะก็ถามว่าทำไมถึงตัดมาจบเลยทั้งๆที่เพิ่งต้นเกมก็ไม่เหลืออะไรให้ดูแล้วที่เหลือแค่เดินเกมปัดสะบัด skill นู่นนั่นนี่ได้ assist แค่นั้นเลย ถ้าเกม kill ได้แค่3นั่นแหละแต่ who care ว่ากูไม่ได้ MVP อะ โตโร่มึงเกินไปแล้วนะ Execute มึงจังหวะแม่นเกินไปเลยนะโตโร่ฆ่า3ตาย3 assist 3และสุดท้ายผมก็สามารถขึ้น Overlord Conqueror ดาวที่30ได้เป็นที่เรียบร้อย โตโร่ฆ่า6เลยเหรอเพื่อนและผมเล่นไปทั้งหมด14 เกมนะครับผมจาก6 โมงเช้าจนถึงเที่ยง <laughs> นั่นแหละคือเวลาที่ผมใช้ทั้งหมด6 ชั่วโมงในการ ขึ้น5 ดาว <laughs> และคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับหากมีอะไรผิดพลาดไปก็กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมรักและเป็นห่วงคนมากมายนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยนะ กูดีดอะไรวะเนี่ย